คุณพูดประโยชน์ของเกษตรกรทั้งสองฝ่ายนะครับ คุณไม่คิดถึงประโยชน์ของ พืชเลยนะครับ พืชอาจจะเกิดการสูญพันธุ์นะครับ พืชที่เป็น original นะครับ แล้วก็คุณบอกว่า ต่อต้านวัชพืชได้ วัชพืชบางอย่างหรือแมลงบางอย่างมีประโยชน์ต่อพืชนะครับขอบคุณครับ
ผมแย้งมาก็ ประโยชน์ต่อเกษตรกรนี่มันมีประโยชน์ต่อเกษตรกรซึ่งทำให้เกษตรกรเนี่ย ได้ไปปลูก ปลูกพืชแล้วเอ่อ ทำเอ่อ แมลงไม่ไม่ไม่ไตอะไรไม่มีเชื้อรานะครับ
โมโหโมโห
นี่แล้วเทคโนโลยีนี้นะครับชีวภาพพืชที่ประสบความสำเร็จสู่ระดับการค้าวิเชียรสองห้าสี่สองถึงสองห้าสี่สาม
โมโหโมโห
มูผมมูผม
ผมขอแย้งเอ่อ
โมโหวันนี้กับโมโห
ผู้สนับสนุน หนึ่งสองสาม เรื่องสิ่งแวดล้อม เดี๋ยวอ่านก่อน เอ่อ เอ่อสิ่งแวดล้อมที่คุณพูดมาเนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์ แต่อาจทำให้เกิดผลกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพ เนื่องจากมีสายพันธุ์ใหม่ที่เหนือกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมในธรรมชาติ คุณคิดเหรอว่าอันใหม่เนี่ยมันจะดีกว่าอันเก่า ถ้าอันเก่ามันดีกว่า อันใหม่ไม่ต้องมีก็ได้ อันเก่ามันไม่ดีอยู่แล้วคุณจะเปลี่ยนทำไม อันเก่ามันได้สารอาหารอยู่แล้ว คุณไม่ต้องเปลี่ยน ถ้าอันใหม่ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆให้พื้นที่ผมได้พูดก่อนใจเย็นๆคุณสมชายคุณใจเย็นๆใจเย็นๆ แม้การกระทำอาจทำให้เกิดอ่าติดต่ออาจ อาจจะสารอาหารดี แต่ถ้าอันเดิมมันดีอยู่แล้ว คุณจะเปลี่ยนทำไม ถูกไหม เพราะฉะนั้น แย้งมา
เพื่อให้โภชนาการของมนุษย์ของเราเพิ่มสูงขึ้นในระดับเศรษฐกิจ
ที่คุณพูดมาเมื่อกี้มันไม่เกี่ยวอะไรที่ผมพูดเลย
โภชนาการครับโภชนาการสูงขึ้นคนก็ต้องหันมา ทานพืชผักมากขึ้นดีกว่าไปทานน้ำอัดลมหรือ อัน ของที่ไม่มีประโยชน์ครับขอบคุณครับ
น้ำอัดลม ไม่เกี่ยวอะไรกับน้ำอัดลม ผมพูดถึงสิ่งแวดล้อม
มันกระทบมันกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
เดี๋ยวครับพี่ผมจะพูดก่อน
นะ
เอาจะบอกคุณ ก็บอกผมบอกว่ามันประสบความสำเร็จใน เอ่อสองห้าสี่สองกับสองห้าสี่สามแล้วงานวิจัยครับ แต่ว่ามันยังไม่แน่นอนต่อมานะครับ เอาเชิญครับ
ประสบความสำเร็จไม่ได้แปลว่าปลอดภัยนะครับ และงานวิจัยเมื่อกี้ที่คุณพูดว่ายังไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นคิดดีๆนะครับ